ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล
เชื่อวันนี้หลายๆคนนะคะมารอติดขอบวิทยุหรือว่าอยู่ในรถหรืออะไรยังไงแบบไหนต้องรีบมาต่อเนื่องนะคะเพราะว่าคุณครูเปิ้ลยังพูดถึงเรื่องราวของกาพย์เห่เรือที่แบบโอ้โหไพเราะมากๆครูเปิ้ลร้องให้ฟังด้วยเมื่อครั้งที่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะสวัสดีครูก่อนนะครูขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะอยากจะบอกพี่นิตากับน้องๆว่าเดี๋ยวให้รอฟังวันที่เหจริง
ค่ะ
หรือวันซ้อมคนท่านที่มาเหเรือโหฟังแล้วขนลุกเสียงมีพลังมาก
อืม ค่ะ
แล้วบทอ่ะครูเปิ้ลคิดว่าบทที่จะใช้ในวันนั้นนะก็น่าจะเป็นบทที่แบบไพเราะมากๆด้วยค่ะ
อืม
เนาะจะไม่ใช่บทที่เราเรียนกันนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบทที่อยู่ในกาพย์เห่เรือไม่ได้ใช้ในพิธีที่เกี่ยวกับการเสด็จทางชลมารคค่ะเป็นแบบท่านใช้ส่วนพระองค์เท่านั้น
รอ ค่ะ
เนาะที่เรามาเรียนกันเนี่ยเพราะนั้นให้รอติดตามว่าในพิธีแห่ผ้าพระกฐินค่ะในปีนี้เนี่ยบทจะเป็นยังไงแล้วแบบจะไพเราะขนาดไหนน้องๆจะได้ฟังแบบโอ้นี่คือบทเห่เรือที่แบบเห่แล้วมีเรืออยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาจริงๆอ่ะนี่ครูเปิ้ลก็
แปลว่าต้องมีการแต่งใหม่เหรอคะ
รอดู ไม่แน่ใจกำลังรอฟังอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม
เนาะก็อยากลุ้นอยากลุ้นว่าจะยังไงนะคะเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะ
ค่ะ อา ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เรามาต่อกันดีกว่า เพราะว่าครั้งที่แล้วมีครุฑยุดนั่งอยู่บนโขนค่ะ
ออกมาแล้ว ใช่ รูปพญาครุฑออกมาแล้วเรือครุฑยุดนาคมาแล้วค่ะตอนนี้เราจะไปต่อเรือลำถัดไปก็คือสรมุก
ค่ะ
เรือไกรสรมุกค่ะสรมุกมุกสี่ด้านเนี่ยดูลักษณะคำประพันธ์เนาะมีการเล่นคำที่คำว่ามุก
อืม ค่ะ โมกสีค่ะ
สรมุกมุกสี่ด้านมุกในที่นี้ก็คือเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะกลางสี่ด้านอะเหมือนกับพิมานหรือว่าวิมานของเทวดาเลย
ค่ะ ค่ะ
เพียงพิมานผ่านเมฆาเพียงคือเหมือนอะเปรียบอะค่ะ
อืม
เป็นอุปมาเนาะงดงามเหมือนกับวิมานของเทวดาที่ลอยมาจากสวรรค์เลยผ่านเมฆาลงมาเลยค่ะเมฆาคืออะไรคะน้องๆเมฆผ่านเมฆลงมาเลยเนาะ
ผ่านเมฆ ค่ะ
ม่านกรองทองรจนาม่านที่ใช้ตกแต่งรจนาคือแบบตกแต่งไว้อย่างสวยงามมาก
อืม
หลังคาแดงแย่งมังกรค่ะหลังคาเป็นสีแดงแล้วก็มีลวดลายแย่งในที่นี้คือลายนะลายก้านแย่งไม่ใช่แบบไปแย่งอะไรมานะเป็นชื่อลายลายก้านแย่งนะคะเป็นลายชนิดหนึ่ง
อือฮึ <laughs> ค่ะ อืม
นะคะสวยงามมากนะคะลายก้านแย่งในที่นี้ก็คือมีลวดลายเป็นมังกรนั่นเอง
ค่ะ
นะคะอันนี้คือความงดงามของเรือไกรสรมุกค่ะ
อืม
ลำถัดไปค่ะเรือสมัทชัยค่ะ สมัทชัยไกรกาบแก้วแสงแวววับจับสาครเรียบเรียงเคียงคู่จรดั่งร่อนฟ้ามาแดนดินจะสังเกตว่าคำประพันธ์ของเจ้าฟ้ากุ้งหรือเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรเนี่ยมีความเปรียบอยู่ตลอดเลยนะคะบอกว่ายังไงบอกว่าเรือสมัทชัยเนี่ยก็ลอยไปคู่กันนะคะแสงเนี่ยแวววับเลยสาครคือแม่น้ำวับวับแบมแบมจับไปทั่วแม่น้ำเลยก็คือแบบกาบเรือมันส่องสะท้อนผิวน้ำมันสวยงามมากนะคะแล้วก็เรียงเป็นคู่สมัทชัยเนี่ยมีซ้ายขวา
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะงดงามมีคำว่าดั่งเมื่อกี้มีคำว่าเพียงใช่ปะอันนี้คำว่าดั่งก็คือเปรียบเหมือนนะดั่งร่อนฟ้ามาแดนดินก็คือเหมือนกับแบบร่อนไปในอากาศเลยนะคะล่องลอยมาจากสวรรค์นั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
งดงามมากลำถัดไปน้องๆรอคอยลำนี้กันหรือเปล่าเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นั่นเองแต่ว่า
มี
ตอนนั้นน่ะใช้ชื่อว่าสุวรรณหงส์ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
สุวรรณหงส์ทรงผู้ห้อยงามชดช้อยลอยหลังศิลเพียงหงส์ทรงพรหมินลินลาดเลื่อนเตือนตาชมบทนี้เป็นบทที่แบบพอนึกถึงกาพย์เห่เรือของเจ้าฟ้ากุ้งค่ะจะต้องนึกถึงบทนี้เลยน้องๆทุกคนจะต้องท่องได้
ค่ะ
เป็นบทท่องอาขยานค่ะเดี๋ยวน้องๆคนไหนอยู่ม.6 อ่ะครูให้ท่องแน่นอน
ไม่ทอง
ใช่นะคะบทนี้ก็จะพูดถึงความงดงามของเรือสุวรรณหงส์ค่ะซึ่งเป็นเรือพระที่นั่งที่มีโขนเรือเป็นรูปพญาหงส์ที่ครูเปิ้ลบอกนะว่าอยากให้น้องๆได้ไปชม
<chuckles> อืม
เนาะตกแต่งด้วยพู่ห้อยประดับทรงผู้ห้อยงามชดช้อยลอยหลังสินคือแบบสวยงามมากนะคะลอยอยู่เหนือแม่น้ำสินก็คือแม่น้ำนะคะเพียงหงส์ทรงพรหมินเนี่ยเปรียบกับหงส์นะคะซึ่งเป็นพาหนะของพระพรหมลินลาดเลื่อนเตือนตาชมลินลาดก็คือลีลาดอะค่ะ
ค่ะ อืม
เยื้องกลายไปอย่างสวยงามมากล่องอยู่ในน้ำนะ
ค่ะ
แต่สามารถที่จะแบบพรรณนาออกมาให้เหมือนกับแบบหงส์กำลังแบบล่อนไปเลย
อืม
นะคะงดงามจริงๆถัดไปค่ะมีเรืออะไรอีกเรือชัยนะคะเรือชัยไวว่องวิ่งรวดเร็วจริงยิ่งอย่างลมเสียงเศร้าเร้าระดมห่มไทยเย่นเดินคู่กันนะคะกล่าวถึงเรือชัยซึ่งแบบเคียงคู่กันมาเรือเนี้ยก็จะแบบมีความว่องไวราวกับลมค่ะรวดเร็วจริงยิ่งอย่างลมเนาะแล้วก็ได้ยินเสียงไม้กระทุ้งจังหวะทำพร้อมๆกันนะคะเป็นจังหวะจากโคนฟังแล้วเราใจมากเหมือนเน้นแบบใช้พลังเรือชัยนะคะต่อไปค่ะก็จะเป็นเรือรูปสัตว์อีกก็คือคชสีเนาะหรือว่าเรือราชสีห์ค่ะคชสีห์ทีผาดเพ่นดูดังเป็นเห็นขบขันราชสีห์ที่ยืนยันขั้นสองคู่ดูยิ่งยงอันนี้มีเรือคชสีห์กับเรือราชสีห์นะคะก็จะมีให้ภาพเหมือนแบบเสือหรือว่าตัวราชสีห์เนี่ยผาดโผนน่ะ
ค่ะ อืม
กระโดดได้อะไรอย่างเงี้ยดูแบบกล้าหาญนะคะอันนี้ก็เป็นเรือรูปสัตว์เนาะนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเรือม้าด้วยค่ะเรือม้าหน้ามุ่งน้ำแล่นเฉยฉ่ำลำระหงเพียงม้าอาชาทรงองค์พระพายผายผันพยอง
ค่ะ
ก็คือเรือม้าขนเรือเป็นรูปม้านะคะแล้วก็ท่าทางก็คือแบบค่อยๆพุ่งไปแล่นเฉื่อยเฉื่อยก็เรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างสง่างามเนาะเหมือนกับม้าเพียงม้าค่ะอาชาอาชาก็ม้านะคะก็ดูแบบมีพละกำลังเพ่นโผนมานอกจากมีม้าแล้วก็มีสิงห์ด้วยเรือสิงห์ก็คือสิงโตอะค่ะเรือสิงห์วิ่งเพ่นโผนโจรตามคลื่นฝืนฝ่าฟองดูยิ่งสิงห์ลำพองเป็นแถวท่องล่องตามกันเรือสิงห์หรือว่าสิงโตก็คือโผนทะยานไปเวลาเรือล่องไปในน้ำก็จะมีฟองใช่ไหมคะก็เหมือนกับแบบตัวสิงห์ที่แบบลำพองก็คือฮึกเหิมแล้วก็ล่องไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ยังมีเรือนาคาด้วยนะคะรูปพญานาคค่ะนาคาหน้าดังเป็นดูขมิ้นเห็นขบขันมังกรถอนพายพันทันแข็งหน้าวาสุกรีค่ะก็มีพญานาคแบบดูแบบขมักเขม้นมากนะคะแล้วก็มีเรือมังกรด้วยล่องมาด้วยกันนะคะเป็นทิวแถวแล้วก็มีใช่แล้วก็มีสัตว์อื่นๆด้วยนะก็จะมีเลียงผาด้วยนะคะเลียงผาง่าเท้าโผนเพียงโจรไปในวารีนาวาหน้าอินทรีพีปีกเหมือนเลื่อนลอยพโยมก็คือเรือเป็นรูปเลียงผากำลังยกเท้าแบบกำลังจะกระโจนนะคะ
ค่ะ เยอะมาก ค่ะ
เนาะแล้วก็มีเรือรูปนกอินทรีด้วยกางปีกล่อนลงมาเลยพยมคือท้องฟ้าล่อนลงมาจากท้องฟ้าเลยนะคะอันนี้ก็คือในขบวนเรือก็จะมีทั้งสัตว์มีทั้งตัวต่างๆเนาะมีม้ามีเสือนะคะแล้วก็เรือที่เป็นเรือประกอบในขบวนพยุหยาตราก็จะมีหลากหลายนะคะแล้วก็จะมีอีกบทหนึ่งที่พูดถึงการประโคมเสียงดนตรีด้วยค่ะ
<chuckles> อืม
ดนตรีมี่อึงอนก้องกาหนพลแห่โหมโห่ฮึกครึกครื้นโครมโสมนัสชื่นรื่นเริงพลค่ะก็คือในขณะที่เห่เรือไปเรือแล่นไปก็มีดนตรีค่ะมีแตรมีอะไรต่างๆมีเสียงโห่ของพลพายทั้งหลายด้วยนะคะซึ่งเสียงเหล่านี้ก็คือเป็นเสียงแบบเสียงยินดีอะแซ่ซ้องด้วยความยินดีสนุกสนานอะเพราะว่าได้เดินทางไปไหว้พระอะค่ะต้องพูดอย่างนี้เนาะเดินทางไปแล้วก็ไปด้วยความสนุกสนานอะแล้วก็ชมหนุนชมนี่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสมัยอยุธยานะพี่ตาเนี่ยค่ะฟังแล้วแบบขนลุกเลยเนาะขนลุกในความที่เป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนต้องภาคภูมิใจแล้วก็ต้องอนุรักษ์อะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ซึ่งอยู่มาตั้งแต่ในอดีตกาลจนถึงตอนนี้พี่ตาแสดงว่าเราเนี่ยเห็นความสำคัญนะคนในแต่ละรุ่นน่ะเห็นความสำคัญของวัฒนธรรมหรือว่าประเพณีที่ดีงามแบบนี้ค่ะ
จริง
ซึ่งไม่มีที่ไหนมีเหมือนเรา
ค่ะ
เรียกได้ว่าการเห่เรือเนี่ยน่าจะมีที่เดียวอ่ะเคยเห็นที่ไหนมีไหมเราไม่เคยเห็นเลยนะ
อืม <chuckles>
ในงานสารคดีหรืออะไรที่อื่นนะคะ
ค่ะ
เนอะที่จะงดงามวิจิตรบรรจงแบบนี้อ่ะไม่มีจริงๆนะคะ
อืม และที่ครูเปิ้ลพูดมานั่นคือยุคตั้งแต่สมัยอยุธยา
ใช่แล้วคิดดูสิว่าเรืออย่างเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์อ่ะก็อยู่มาตั้งแต่อยุธยาแล้วก็มาซ่อมแบบบูรณะจริงจังเนาะเพราะว่าเก่ามากแล้วไง
ยาก ค่ะ
จนเรือในปัจจุบันก็ตั้งแต่ร.6แล้วอ่ะ
อื
พี่ตาคิดดูสิว่าจนถึงตอนเนี้ยแล้วยังสวยงามมันจะต้องมีการดูแลเป็นอย่างดีก็ต้องขอบคุณกองทัพเรือนะคะ
จริงค่ะ
ที่เป็นหน่วยงานที่แบบดูแลในเรื่องของเรือพระราชพิธีแล้วก็อนุรักษ์อ่ะต้องขอบคุณอันนี้ก็ภูมิใจเพราะว่าเราเป็นลูกหลานทหารเรือ
ดีงามมากๆค่ะ
แล้วก็เราเขาเรียกว่าอะไรนะเห็นบรรยากาศเนี้ยคุณพ่อก็จะมาเล่าให้ฟังน้องก็จะมาเล่าให้ฟังเราก็ไปเห็นกับตาเองด้วยอะไรเงี้ยยังมีรูปน้องชายที่แบบใส่ชุดอะค่ะชุดพายเรือแล้วก็ถ่ายกับเรือที่ตัวเองได้พายแล้วก็วันที่เขาลงจริงวันซ้อมวันอะไรเราก็ได้มีโอกาสไปถ่ายรูปคู่กับเขาด้วยก็เป็นประวัติศาสตร์ชีวิตอะที่ทหารคนหนึ่งจะแบบรับใช้ใต้เบื้องพยุคลบาทอะแล้วเป็นรัชกาลที่9ด้วย
อืม อืม ค่ะปลาบปลื้มแทนเลยอะอืมขนลุก
ใช่ นะคะ
ดีงามมากๆมันเป็นความสวยงามของวัฒนธรรมประเพณีของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะก็ยังไงก็น้องๆได้เรียนในเรื่องของการพายเรือไปแล้วไปศึกษาเพิ่มเติมได้ถ้าน้องๆคนไหนโตแล้วเดี๋ยวน่าจะได้เรียนในห้องเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อยากฝากให้ไปชม
ค่ะ
นะคะถ้าทำได้ค่ะ
อืมขอบคุณครูเปิ้ลมากๆเลยนะคะภาคภูมิใจที่ได้เรียนรู้เรื่องราวของความเป็นไทยแบบนี้ด้วยค่ะ
ค่ะยินดีเลยค่ะ
อืม สวัสดีค่ะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล